ยงปรบมือและรางวัลนำใจที่คุณแม่มอบให้เด้อนะครับขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวสกลนครครับที่ให้ความเมตตาให้การสนับสนุนทีมงานระเบียบวาทะศิลป์จะได้ยืนหยัดรับใช้พี่น้องมาหาสิบสามหาสิบสี่ปีขอบคุณขอบคุณหลายๆและก็มาปีนี้ครับก็ขอฝากผลงานการแสดงในฤดูกาลนี้นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนุนทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ให้เป็นลูกเป็นหลานได้พี่น้องเด้อนะครับ
ครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวสกลนครพี่น้องชาวนครพนม
ครับ
ครับเป็นจังหวัดที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานของเจ้าของไว้นะครับผม
ครับผม
บ่ว่าจะเป็นคณะใดคณะหมอลำคณะใดไปได้มาพี่น้องก็มาแรงใจคือเก่า
ครับ
โดยประเภทนี้พี่น้องชาวสกลนครนี่มากมายหลายก็จังหวัดอื่นเด้
แม่นบ่พ่อ
ครับฉะนั้นก็ขอฝากศิลปะอีสานเมืองขอนแก่นไว้พี่น้องชาวนครพนมพี่ชาพี่น้องชาวสกลนครครับให้การสนับสนุนกับศิลปะเหล่านี้นะครับเพราะว่าพี่น้องคือส่วนสำคัญที่เสอาชีพนี้ดำรงอยู่ได้นะครับถ้าว่าพี่น้องบ่ซอยการสนับสนุนบ่ซอยการอนุรักษ์อาชีพด้านหมอลำก็คงเสียหายไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าศิลปะการแสดงศิลปะประจำภาคแต่ละภาคมีเหมือนในคุณแม็ก
แมนครับหัวหน้าครับ
อีสานเนาะก็มี
ครับ
อาท่าสกลก็มีคือกันเขาเรียกภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่
แมนครับเพื่อนเอิ้นว่าเป็นป่าชชาวบ้านครับ
ชนะพี่น้องซอยกันอนุรักษ์ไว้ย่ามันหายสาบสูญโดยเฉพาะลำทนองขอนแก่น
ครับ
ที่ยืนยันรับใจพี่น้องหลายๆคณะนะครับผม
ครับ ครับผมแต่ปีนี้หัวหน้าเอหัวหน้าเปียเพื่อนใจดีพี่น้องสกลนคร
ครับผม
พี่น้องทางนครพนมฟังไว้ให้ดีเด้อ
ใจ ใจใจดีไปแล้วเนาะมัน
ปี หกสิบ ฤดูกาลต่อไปนี่พี่น้องเจ้าภาพผู้ใดอยากได้จ้างงานระเบียบวาทะศิลป์ลดราคาพิเศษครับเท่าไหร่หัวหน้า
เอาเอาแสนแสนแสนเจ็ดแสนแปดกับพ่อเนาะ
แสนเจ็ดแสนแปด
ห้วย
เปิดวงเนี่ยตี
อยู่พ่อใจหรือ
มาแต่ผมผู้เดียวนี่นะ
โอ้ยก็ว่ามาเสียมาเปิดวงเนาะ
ป้า ค่าตัวไรพนันที่เจ้า ครับพี่น้องกับสิริมีโอกาสพอกับระเบียบศิลป์แต่ว่าการอีกโดดพอสมควรอยู่นะครับผมวันที่สี่กุมภาพันธ์หนองหยาป่องเด้อพี่น้องเด้อตำบลสีชมพูอำเภอหน้าแก่จังหวัดนครพนมเป็นบ่
ครับเมื่อใด ครับ แมนครับพี่น้องนครพนมพูน
ครับผม ครับผมแล้ววันที่ยี่สิบห้าวัดป่าคำสว่างบ้านคำสว่างอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ครับ
ครับวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อพยาบาลและท่านอาจารย์นะครับที่เขามาทำสัญญายี่สิบหกมีนาเด้อครับเด้อบ้านท่าเรือตำบลท่าเรืออำเภอหน้าวาอันนี้กับนครพนมคือกันแม่นบ่
แมนครับ
นครพนมแสดงว่า
สกลสกลนครเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวันที่สามสิบมกราถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ
บ้านใดล่ะเฮ้อ
พี่น้องทางบ้านหนองโดกว่าพี่น้องทางอำเภออย่างน้อยเนี่ยผมจำบ่ได้
เพราะว่างานประเภทนี้เลยสอดแจงแล้วพี่น้องเพราะว่างานในจังหวัดเนี่ยเขาก็เข้าใจกันทุกคนทุกคนเนาะ
แมนครับ มีมีสกลนครวันที่สามสิบครับจำได้
ครับผมพี่น้องหูจักก็เฮาอีก
<laughs> แมนครับ
ครับโดยเฉพาะวันนี้ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆนายนะครับที่เสียสละเวลาจากครอบครัวหมายความอบอุ่นกับพี่น้องประชาชนที่มาเอาบุญเอากุศลและมาเที่ยวการเที่ยวงานในมื้อนี้นะครับคือความสุขของประชาชนนั่นแหละก็คือหน้าที่ของเพิ่นเพิ่นต้องเฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขขึ้นความสุขให้พี่น้องประชาชนนะครับผม
ครับ แม่นแล้วครับ
ฉะนั้นพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกๆนายครับพี่น้อง เพิ่นสร้างความอบอุ่นในการนั่งชมผลงานแสดงของพี่น้องฉะนั้นขอเสียงสวดๆให้กำลังใจไปนะครับพี่น้องนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆครับผม